มีใครชอบกลิ่นอายของวัฒนธรรม ผู้คนและสถานที่ในประเทศญี่ปุ่นแบบเราบ้าง ในคลิปนี้เราจะพาไปดู สิบห้า เกม ที่มีตัวละครและฉากอิงมาจากสถานที่จริงในญี่ปุ่น หรือว่าอิงมาจากตำนานญี่ปุ่นในสมัยโบราณ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย Sunnyside เป็นเกมที่ให้เราได้ออกมาลองใช้ชีวิตในชนบทประเทศญี่ปุ่น ในเกมนี้เราจะได้ทำฟาร์ม สร้างบ้านเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ผจญภัยไปในเมืองที่มีกลิ่นอายวัฒนธรรมความเป็นญี่ปุ่น ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้ก็เป็นการรวมเกมหลากหลายแนวเข้าไว้ด้วยกัน มีทั้งเกมคีบตุ๊กตา มีโหมดแต่งบ้าน และถ้าเราเดินเข้าไปในป่าเนี่ยก็สามารถต่อสู้กับสัตว์ป่าได้ด้วย อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือระบบเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวละคร ที่มีให้เราได้สร้างความสัมพันธ์มากถึง ยี่สิบเจ็ด คน มีพืชร้อยกว่าชนิดที่ให้เราได้ปลูกได้ แล้วก็มีสูตรอาหารสูตร craft ของมากกว่าร้อยสูตรเหมือนกัน เชชิงโกะเป็นเกมที่ให้เราได้ฝึกภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมกับการเล่นเกมถ่ายรูป ในเกมนี้เราจะได้เดินสำรวจตัวเมืองในประเทศญี่ปุ่น
犬。
และพบเจอกับสีสันของตัวเมืองในมุมต่างๆ ซึ่งระหว่างการเดินเล่นในตัวเมืองเราก็สามารถหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปได้
なでる、肉。
พอเราถ่ายแล้วก็จะมีคำศัพท์ญี่ปุ่นและคำศัพท์อังกฤษขึ้นมา พร้อมกับเสียงคำอ่านของภาษาญี่ปุ่น
お菓子。
ทำให้เราเรียนรู้คำศัพท์ได้อย่างไม่มีเบื่อเลย ถ้าเราเดินไปแล้วเจอป้ายติดอยู่เนี่ยก็กดอ่านได้เหมือนกัน โดยตัวเกมก็มีแกลเลอรี่สะสมรูปที่เราถ่ายไว้
採用。
เพื่อเอาไว้ทวนคำศัพท์ต่างๆได้เรายังสามารถกดกระชาปองเพื่อมาปลดล็อกฟิลเตอร์ที่ใช้แต่งรูปได้อีกด้วย
ポスト。靴。
ใครที่อยากฝึกภาษาญี่ปุ่นแบบไม่เครียดก็ต้องลองเล่นเกมนี้กันดูนะ Persona ไฟว์ Royal เป็นเกม Adventure อาร์ พี จี ที่ให้เราได้สวมบทบาทใช้ชีวิตเป็นนักเรียนญี่ปุ่น และนอกจากการเข้าเรียนและสำรวจย่านชื่อดัง อย่างเช่นชิบูย่าและชินจูกุ เราก็ยังต้องร่วมต่อสู้กับเพื่อน เพื่อทำให้คนที่ไม่ดีกลับใจมาเป็นคนดี ตัวเกมมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครต่างๆ เพื่อทำให้เรามี skill ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากขึ้น การลงดันเพื่อสะสมไอเทมและเก็บ Persona มาใช้ช่วยต่อสู้ แล้วก็มีมินิเกมที่หลากหลายให้เล่นอีกด้วย ใครที่ชอบการต่อสู้แบบ Turn Based และเนื้อเรื่องที่เข้มข้นก็ลองเล่นเกมนี้ดูนะ
We call those people
Tokyo Jungle เป็นเกมแอคชั่นเอาชีวิตรอดที่ให้เราได้หลุดเข้าไปอยู่ในเมืองโตเกียว
ในช่วงเวลาที่คนบนโลกหายตัวไป
และในเมืองก็เต็มไปด้วยสัตว์ป่ามากมาย เราจะต้องทำภารกิจเพื่อค้นหาความจริงว่าทำไมมนุษย์ถึงสูญหายไป เราจะได้เลือกใช้สัตว์ต่างๆในการต่อสู้เอาชีวิตรอด ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกันไป ซึ่งในเกมนี้ก็มีสัตว์ให้ปลดล็อกทั้งหมดรวมกว่า แปดสิบ ประเภทเลย มินามิเลนเป็นเกมบริหารถนนคนเดิน ในเกมนี้เราจะได้สร้างถนนในฝันของตัวเอง ที่เต็มไปด้วยร้านค้าและผู้คนมากมาย เริ่มตั้งแต่การดูแลร้านค้าที่อยู่ข้างทาง สร้างตึกแล้วก็บริหารจัดการสินค้า มีทั้งร้านดอกไม้ คาเฟ่ และร้านอาหารต่างๆให้เราได้ดูแล ซึ่งทั้งหมดก็คือการทำให้ผู้คนที่มาเดินบนถนนได้มีความสุขมากที่สุด โดยเกมนี้ใช้เวลาเล่นแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เล่นจบเกมได้แล้ว ใครที่อยากหาเกมเล่นชิลๆ ฆ่าเวลาก็แนะนำเกมนี้เลย
Mineko's Night Market เป็นเกมจำลองชีวิตสำหรับทาสแมว
เราจะได้รับบทเป็นเด็กสาวที่ย้ายมาอยู่ในบ้านหลังใหม่ในเกาะแห่งหนึ่ง เรียนรู้วัฒนธรรมของญี่ปุ่น และสิ่งที่คนบนเกาะบูชามากที่สุดก็คือมาเนกิเนโกะ หรือว่าแมวกวักนำโชคของญี่ปุ่นนั่นเอง นอกจากที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนเกาะแห่งนี้แล้ว เราก็ต้องไขปริศนาตามหาแมวที่หายตัวไป ในเกมก็จะมีของหลากหลายอย่างให้เราได้ craft ซึ่งของแต่ละอย่างก็จะมีวิธีทำที่แตกต่างกัน และหลังจากที่เรา craft ของต่างๆ ก็สามารถนำมาขายในตลาดกลางคืนได้ ใครที่ชอบตำนานญี่ปุ่นแล้วก็ชอบ craft ของเนี่ยลองเล่นเกมนี้กันดูนะ
Sakuna of Rice and Ruin เป็นเรื่องราวของซากุนะ เทพธิดาแห่งการเก็บเกี่ยว ที่ถูกเนรเทศจากบ้านบนสวรรค์อันมั่งคั่ง ไปยังเกาะที่เต็มไปด้วยปีศาจ โดยตัวละครและคอนเซปต์ของเกมก็ได้อ้างอิงมาจากตำนานของเทพเจ้าญี่ปุ่น อย่างเช่นพ่อแม่ของซากุนะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยวในตำนานของญี่ปุ่น ตัวเกมจะมีสองส่วนใหญ่ๆ นั่นก็คือการต่อสู้และการทำนาข้าว สำหรับการต่อสู้ซากุนะจะมีเครื่องมือการทำฟาร์มเป็นอาวุธ และมีท่าโจมตีหนักเบาและท่าพิเศษให้เราเลือกใช้ตามสถานการณ์ รูปแบบการต่อสู้จะเป็นการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และใช้ไหวพริบในการหาจุดบอดของศัตรู หลังจากต่อสู้เสร็จเราก็จะได้ปลดล็อกเนื้อเรื่องและภารกิจในด่านต่อไป รวมถึงได้ไอเทมที่สามารถนำมาอัปเกรดตัวละครของเราได้ด้วย ส่วนระบบการทำฟาร์มของเกมนี้ก็มีความสมจริงสูง เราจะได้เรียนรู้ศิลปะการเกษตรโบราณของญี่ปุ่น ตั้งแต่การเตรียมข้าว การปลูกข้าวจนถึงการเก็บเกี่ยว ซึ่งปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิอากาศหรือว่าระดับของน้ำล้วนส่งผลต่อคุณภาพของข้าวที่เราปลูกได้ โดยรวมแล้วเกมนี้ก็จะใช้ทักษะการต่อสู้และการทำฟาร์ม เพื่อให้ตัวละครของเราผ่านเนื้อเรื่องไปได้ ใครที่ชอบเกมภาพสไตล์ญี่ปุ่นโบราณ แล้วก็ชอบการต่อสู้ที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไป ก็ลองเล่นเกมซากุนะกันดูนะ
โอกามิเป็นเกมแอคชั่น adventure ที่ให้เราได้สวมบทบาทเป็นเทพีแห่งดวงอาทิตย์ของญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในร่างของหมาป่าสีขาวในตำนาน ซึ่งเราก็จะต้องผจญภัยแล้วก็เอาชนะปีศาจแปดหัวให้ได้ ส่วนตัว gameplay ก็จะเป็นการผสมกันระหว่างแอคชั่นกับ puzzle ตัวเกมจะให้เราต่อสู้แล้วก็ไขปริศนาในยุคมืดที่เทพีแห่งแสงอาทิตย์จะต้องกอบกู้ความสว่างกลับคืนมา และจุดเด่นอีกอย่างของเกมก็คืองานภาพสไตล์น้ำหมึกดำของญี่ปุ่น ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกในตำนาน Ghostwire Tokyo เป็นเกมแอคชั่น adventure ปราบผี เราจะได้รับบทเป็นชายหนุ่มที่ถูกวิญญาณลึกลับเข้าสิง ในขณะที่โตเกียวถูกพลังเหนือธรรมชาติเข้าครอบงำ ทำให้คนที่อยู่ในเมืองหายตัวไปอย่างลึกลับ เราจะต้องใช้พลังวิเศษที่ได้มาต่อสู้กับผี ค้นหาความจริงและตามหาน้องสาวที่หายตัวไป จุดที่โดดเด่นของเกมนี้คืองานฉากที่สมจริง ที่อ้างอิงมาจากเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เช่นแยกชิบูย่าหรือโตเกียวทาวเวอร์ ทำให้เวลาที่ผู้เล่นเดินอยู่ใน map ก็เหมือนเดินเล่นอยู่ในเมืองโตเกียว แต่ก็อย่าเดินเพลินจนเกินไปเพราะว่าอาจจะมีวิญญาณร้ายจ้องอยู่
Ghost of Tsushima เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยที่ให้เราได้รับบทบาทเป็นซามูไรที่ต่อสู้เพื่อปกป้องเกาะจากการบุกรุกของจักรวรรดิมองโก ตัวเกมมีความขึ้นชื่อด้านงานภาพที่สวยงามและสมจริง และยิ่งเป็นเกมแนว Open World ก็เหมือนทำให้เราหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของซามูไร อาวุธที่ใช้ต่อสู้ก็จะมีคาตานะที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้อย่างหลากหลาย เพื่อให้ชนะทางศัตรูได้ นอกจากนี้ยังมีเทคนิคการลอบสังหารและก็อุปกรณ์เสริมมากมาย ที่สามารถใช้ในการช่วยต่อสู้ Sekiro Shadows Die Twice เป็นเกมแอคชั่นผจญภัย ที่ให้เราได้เป็นองครักษ์ปกป้ององค์ชายผู้สืบสายเลือดมังกร เหตุการณ์ในเรื่องจะเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ โดยจุดเด่นของเกมนี้จะอยู่ที่การต่อสู้ที่มีความยาก และต้องใช้ skill play สูง รวมถึงเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับการทรยศหักหลัง และปูมหลังของตัวละครต่างๆในเกม Yakuza Like a Dragon เป็นเกม Turn-based อาร์ พี จี ที่เราได้รับบทเป็นยากุซ่าเก่าที่เพิ่งออกจากคุก โดยเนื้อเรื่องก็จะเป็นการสืบหาความจริงว่าในระหว่าง สิบแปด ปีที่เขาหายไปนั้น มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างและอะไรที่ทำให้แก๊งของเขาเปลี่ยนไป โดยฉากของเกมก็จะอิงมาจากย่านคามุโรโจ และย่านอิเซซากิ ซึ่งตัวเกมมีการเก็บรายละเอียดความสมจริงของตัวเมืองต่างๆได้ดีมาก นอกจากนี้ตัวเกมยังมีมินิเกมสนุกๆให้เราได้ผ่อนคลายจากการต่อสู้ด้วย Steins Gate เป็นเกมแนวไซไฟ Visual Novel ที่ให้ผู้เล่นได้เสพเรื่องราวของตัวละคร และมีส่วนในการตัดสินใจเหตุการณ์สำคัญต่างๆ
โดยเนื้อเรื่องจะเล่าถึงกลุ่มนักเรียนที่ค้นพบแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนอดีตได้
ที่
เรื่องราวของเกมก็จะดำเนินอยู่ที่ย่านอากิฮาบาระในกรุงโตเกียว ตัวเกมจะมีฟีเจอร์โทรศัพท์ที่ให้ผู้เล่นสามารถรับและส่งข้อความกับตัวละครอื่นได้ หรือถ้าเราไม่อยากตอบเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ซึ่งการกระทำของเราก็จะส่งผลต่อเนื้อเรื่องแล้วก็ฉากจบในเกม The Great Ace Attorney Chronicles เป็นเกมแนว Visual Novel ที่ให้เราได้รับบทเป็นทนายในศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเหตุการณ์ในเรื่องก็จะเกิดขึ้นทั้งในประเทศญี่ปุ่นและประเทศอังกฤษ เราจะได้สืบหาความจริงและรับรู้ถึงเรื่องราวเบื้องหลังของเหตุการณ์ฆาตกรรม ซึ่งระหว่างที่เราทำภารกิจก็จะได้พบเจอกับเรื่องราวดราม่า เรื่องราวที่ทำให้หัวเราะ และเรื่องหักมุม เกมนี้ก็จะเป็นการฝึกไหวพริบและทักษะการตัดสินใจ เพื่อให้การสอบสวนเป็นธรรมมากที่สุด Tales of Seikyu เป็นเกมทำฟาร์มแนวแฟนตาซีที่ให้เราได้หลุดไปอยู่ในโลกของญี่ปุ่นย้อนยุค เราสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้ เช่นแปลงร่างเป็นนกเพื่อบินสำรวจพื้นที่ แปลงร่างเป็นหมูป่าเพื่อขุดดินทำฟาร์ม หรือว่าแปลงร่างเป็นสไลม์เพื่อสำรวจใต้ทะเลลึก ในเกมเราจะมีความสามารถในการทำหลากหลายอย่างมากเพื่อเอาชีวิตให้รอด นอกจากนี้ตัวเกมยังมีโหมดสร้างบ้านที่ทำให้เราได้ผ่อนคลายจากการต่อสู้ ซึ่งดีไซน์ของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นสมัยโบราณ เรายังสามารถสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครในเกมได้ถึง สามสิบ ตัว จะคุยเป็นเพื่อนหรือว่าจีบเป็นแฟนก็ได้ เกมนี้ก็มีโหมดออนไลน์ให้เล่นกับเพื่อนได้ด้วย โดยตัวเกมจะเปิดให้เล่นภายในปีนี้ และนี่ก็คือ สิบห้า เกมที่มีความญี่ปุ่นผสมอยู่ ใครชอบเกมไหนสุดคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า